จ้าไม่ไป ไป เอ้ย แห้ง ไอ้ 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 โอ้ ว้าวว้าวไปเร็ว เอ้ย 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 ไป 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 เออไป ไปอีกในการ
เว้นผมมันน่ะบ่อะไรมันวะ
ยับไปหลายแล้ว มันค่าอันนี้เอานี่เห็นบ่ขี้ดินนั่น
โอ้ยห้องไปแล้วห้องไปแล้ว
มัน ขันเฮาควาดออกแหน่จักหน่อยน่ะมันจะง่ายกว่านี้อยู่
มันอีพูดคือเป็น
ไป อ้าวทางคุณก็เลย ไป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  ไปห้ามไปห้ามไป ซอยกันนะพี่น้องเอ้ยเอาใจซอยกันให้มันขึ้น ให้มอบไป ไปเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะจ้า วันนี้มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนา ชาแนลอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำการดึงรถเกี่ยวขึ้นให้ข้าเจ้าพร้อมจ้าเกี่ยวแล้วหลังจากที่เกี่ยวแล้วเนาะจ้านี่ หน้าทงนี้ละพี่น้อง คุณจ้าเกี่ยวอยู่คุณ ที่เห็นเนาะจ้าอยู่ใกล้ๆกันนั่นคือรถเพิ่นค่าไว้ได้3 อาทิตย์แล้วจ้าไต้ต้นไม่ผู้มาลากขึ้นให้เพิ่นพื้นที่นี่มันลมนะจ้ะ มันลมเบิดไห้เลยเฮากะท่าให้มันแห้งก่อน บ่มีรถคันใดมาลากให้เพิ่นเลยพี่น้องไต้ต้นไต้ต้นเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะพาไปเบิ่งจ้ะว่ามันค่าอยู่จังใดเนาะจ้ะบ่แม่นสนิมมันขึ้นเกาะแล้วบ่ไปพาไปเบิ่งเลยจ้า จ้ะ มันก็อยากเกี่ยวยากแหน่จักหน่อยจ้ะเบิ่งโลด ลม เราจะพาไปเบิ่งว่ารถเพิ่นอยู่จังใดจ้ะนะ รถเพิ่นค่าได้3 อาทิตย์แล้วจ้ะ ตะลี่ตนค่ะ คือพ่อเจ้าของเนาะพี่น้องคันเป็นเจ้าของก็ ทุกข์ใจคือกันละจ้า ทีมงานเพิ่นเอาขึ้นบ่ได้เพิ่นก็ปาไว้จังซี่3 อาทิตย์แล้ว จ้ะ ตะลี่ตนค่ะได้ยันรถทำมาหากินมาค่าตมอยู่จังซี่ มองดึงก็ มองดึงมันบ่มีเนาะจ้ะตอนนั้น มันยังว่าน่ะแห้งมันเป็นน้ำเป็นตมเบิดเลยอยู่นี่ มาเบิ่งเดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลๆเลยจ้ะ ขออนุญาตถ่ายเอาลูก รถเกี่ยวคันนี้เนาะจ้ะเจ้าของรถก็ได้เพราะว่าอิหล่าบ้านนาชาแนลเป็นผู้มาลากเพิ่นจะได้ลากเพิ่นขึ้นเอาไปซ่อมเนาะจ้ะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันว่ารถมันคาแล้วเราจะลากขึ้น ได้ง่ายบ่ เก็บเกี่ยวแล้วพุ่นละจ้ะจั่งสิได้ ลากขึ้นให้เพิ่น เอาไปร้านซ่อม รอให้มันแห้งเราจั่งมาเก็บเกี่ยว มาเบิ่งแล้วรอบนึงจ้ะพี่น้องมันลงบ่ได้มันตมหลายตม มันลมแห้งเราก็เลย ได้บาไว้ซะก่อนให้มันแห้งเนาะจ้ะ มันได้แล่นง่ายจักหน่อย เบิ่งกินตะขาบโลดพี่น้อง ต้มเหนียว เฮ้อจะรีโตนเพิ่นคักเนาะ เดี๋ยวทีมงานอิหล่าบ้านนาชาแนลจะเอาเพิ่นขึ้นละจ้านี่ มาซอยเพิ่น รถคันอื่นเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ส่ายหัวละพี่น้องมันลมแห้งให้นี่นะ เพื่อนช่วยเพื่อนพี่น้องเอ้ยคือถอดรถเจ้าของค่ะ จนใจจะขาดพุ่นละจ้าคันน่านดึงขึ้นหลาย ประธานเขาจะมาเบิงมาลุ้นกันเนาะพี่น้องตอนเราขึ้นจ้ะ ไปเบิงไกลๆกันเลยพี่น้อง ว่ามันค่าเลิกซ้ำใดเนาะจ้ะเพิ่นจัง บ่สามารถเอาขึ้นโคกได้ เพิ่นจ้ะ ก็เลิกเติบอยู่ได้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยใหม่ก็จนค่าอยู่ในนี่เนาะ เดี๋ยวทีมงานอิหล่าบ้านนาชาแนลจะซอยเพิ่นเองเอาพี่น้อง ซอยจนสุดความสามารถพุ่นละ จนเอาเพิ่นขึ้นโคกได้พุ่นละ โอ้ยขาเลย อันนี้เพิ่นใส่ลอกดึงแล้วจ้ะเทื่อนึงนี่เพิ่นใส่ลอกมาชักขึ้นแล้วมันบ่ขึ้น นี่ลอกขึ้น เพิ่นจ้ะ เบิ่งช่วงล่างเพิ่นเลยพุ่น จนเข้าสนิมละ เดี๋ยวอีกสักครู่นะจ้ะเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะทำการดึงลากเพิ่นขึ้นโคกไปทำการซ่อมนะพี่น้องจึงถ้าเบิ่งกัน ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการเก็บเกี่ยวก่อนพี่น้องเก็บเกี่ยวให้เพิ่นเอาเขาไปขายก่อน ตอนนี้เนาะค่ะกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วล่ะจ้ะ ใกล้จะแล้วแล้ว อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จังจะทำการไปลากรถเกี่ยวกันเนาะจ้ะพี่น้องพุ่น เจ้าของเพิ่นมาสำรวจท่าแล้วเตรียมจะลากรถเกี่ยวขึ้นแล้ว3 สัปดาห์เต็มๆจ้ะเพิ่นว่ารถเพิ่นคาอยู่นี่ ทีมงานเราแล่นเข้าแล่นออกก็แนมเห็นอยู่ตั้งโดนเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่สามารถลากขึ้นได้ ต้องรอให้ ดินมันกามก่อน จ้ะต่อไปนี้เนาะจ้ะก็จะทำการ ไปลากรถให้เพิ่นมันจ้ะเพราะว่าเราเก็บเกี่ยวแล้ว แล้วเป็นไร่เป็นพื้นไปแล้ว ก็สิทำการลากรถขึ้นให้เพิ่นมันพี่น้อง ไปเบิ่งเลยจ้าว่าเราจะลากรถขึ้นได้ง่ายบ่หรือเราต้องใช้วิธีแบบใด ในการลากให้มันขึ้นง่ายๆเนาะจ้ะ จะเอาขึ้นได้บ่ไปลุ้นไปชมกันเลยจ้า เตรียมการ จะขึ้นบ่เตรียมการทำการจะลากแล้วจ้ะ มาเบิ่งมาลุ้นมาชมกันเลยพี่น้องว่าจะขึ้นบ่จ้า ใส่70อุ้มดึง60รุ่นกระสอบค่าจ้ะ
เยี่ยวนั่นเบิดไหมเยี่ยวนี่ดีงาน
มันจะทำการลากนะจ๊ะ สตาร์ทเครื่องแล้วพี่น้องสตาร์ทเครื่องแล้วจ้า ไปลองเบิ่งไปลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง จะขึ้นบ่ กระตุกครั้งที่หนึ่งจ้ากระตุกครั้งที่หนึ่งกระตุกครั้งที่หนึ่งไป ขึ้นบ่ลองเบิ่ง ครั้งที่หนึ่งบ่ผ่านพี่น้อง หาหม่องยืนใหม่ก่อน เพราะว่าพื้นมันก็ยังเป็นตมอยู่จ้ะมัน ลองไป พี่ลันลันละพี่น้อง บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น โอ้บ่ผ่านบ่ผ่านพี่น้อง บ่ผ่านบ่ผ่าน บ่ขึ้นเลยบ่ขึ้นเลย
เอาไปจ่อวะ
เอาไหมเอาไหม
จ่อวะ
เอาไหม
เอาจ่อบ่หนีบฮะ มันยับขึ้นมาบ่ แง่มึงบาดนี่เครื่องบ่ดับ
บ่ผ่านพี่น้องก็หาวิธีใหม่ก่อน
ยับขึ้นมาไปบ่ ฮะ
ครั้งที่หนึ่งบ่ขึ้นครั้งที่สองก็บ่ขึ้น หาวิธีใหม่บัดจ้ะ
เอาสิมาดึงทั้งข้างด้วย
แบบจมแบบเลิกเลยคันนี้ จมแบบเลิกแล้วก็คามานี่3 อาทิตย์พี่น้องมันก็ขึ้นยาก เดี๋ยวหาวิธีใหม่เบิ่งกันจ้ะมันอาจจะใส่สลิงยาวโพดคือ เดี๋ยวลองใส่สลิงสั้นเบิ่ง
อยากไว้แล้ว
ไป อ้าวทางคุณก็เลย ไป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  ไปห้ามไปห้ามไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไป กระตุกกระตุกเออกระตุกกระตุกกระตุก ไป กระตุกมันติ่งอยู่
จังหวะละหันคือแล้ว
จ้าไม่ ไป ไป เอ้ย จะขึ้นไหม จะขึ้นมาจะขึ้นมาเอ้ยจะขึ้นมาเอ้ย จะขึ้นมาจะขึ้นมาเอ้ย ไอ้ ไอ้ เอ้ย โอ้ ว้าวว้าวว้าวไปเร็ว เฮ้ย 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 ยับไปแล้วยับไปแล้วยับไปแล้วไป เออ ไปไป ไป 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 เออไป ไปอีกในการ ยับไปหลายอยู่ยับไปหลายอยู่
เดี๋ยวเขามาบอกไปมันแรงโคตร
ยกที่3ผ่านไป
มันหยับมาอยู่มันวะ
ยับไปหลายแล้ว มันค่าอันนี้เอานี่เห็นบ่ขี้ดินนั่น
โอ้ยห้อมไปแล้วห้อมไปแล้ว
มัน ขันเฮาควาดออกแหน่จักหน่อยน่ะมันจะง่ายกว่านี้อยู่
มันอีกพูดขึ้นไปแล้วนี่
เอายับไปหลายเติบไปเด้
มีแห้งดึงซอยข้าง มันต้องดึงแห้งมาพี่มา
ไป ไปเลยไปเลย ขึ้นไหม ขึ้นมาจะขึ้นมาจะขึ้นมา เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป เอาไหมเอาอีกเอาอีก เอา สลิงขาด สลิงหลุด
เกือบ ทำไมวะ ว่าเกือบอีกนะค่ะ มาว่ากัน ไป
เตรียมความพร้อมไหมพี่น้องเตรียมโต ขึ้นซอยกันนะพี่น้องเอ้ยเอาใจซอยกันให้มันขึ้น ให้มาไป ไปเลย โอ้บาดดีในการเลยพี่น้องขึ้นเร็วนะ ไปแล้วไปแล้วพี่ <laughs> ตบมือสดๆพี่น้องตบมือสดๆ ไปบานลากกันขึ้นโคกบานหุ่นจ้าหุ่นโคก เอ้ยพอใจค่ะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว บ้านแม่นจะบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งห้อยมันโหลดพี่ เบิ่งห้อยโหลดจ้าพี่ เบิ่งห้อย เบิ่งห้อยมันโหลดลงเลิกคักเลิกแนวทางเอ้ย เอ้ย ก็สามารถขึ้นได้พี่น้อง ดึงบัดเดียวว่างหัน คือเฮา ทำการเอาสลิงล็อก บ่ถูกหม้องบ่ถูกจุดเนาะจ้ะว่างหันเพิ่นเอารอบแรกๆนะเพิ่นเอาของขึ้นสูงเกินไป บัดนี้เพิ่นก็เลื่อนสลิงลงมาลุ่ม คนละช่างพี่น้อง คนละช่างคนละความคิดมันก็จั่งซั้นล่ะจ้ะผู้หนึ่งหั้นว่าเอาของเทิงผู้หนึ่งหั้นว่าของล่างเนาะจ้ะบัดแล้วได้เพิ่นเอาของไว้ ฐานดึงอยู่ลุ่มๆดึงบัดเดียวขึ้นเลยพี่น้อง สามารถเอาขึ้นได้ ท้ายคลิปนี้เนาะจ้ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนา ชาแนลแหน่เด้อจ้าคันชื่นชอบคลิปนี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า บัดที่นี้ก็จะทำการลากกันขึ้นไปหนทางจ้ะพี่น้องบัดนี้ คืออาการของรถเกี่ยวคันที่มันติดหล่มเนาะจ้ามันก็มีอาการหลายเติบอยู่ แล่นเองก็บ่ค่อยได้จ้า แล่นเองบ่ค่อยได้เราก็ใช้ลวดสลิงลากขึ้นไปคือเก่าพี่น้อง เรายังบ่รู้สาเหตุที่แท้จริงเนาะจ้าว่ามันเกิดจากอิหยัง ว่าเราก็ช่วยกันพี่น้องเอ้ยช่วยกัน เห็นใจพวกรถเกี่ยวนำกันเนาะจ้า มันแล่นบ่ค่อยได้จ้ะรถเกี่ยวคันนั้น เราต้องลากช่วยกัน <laughs> รถเลี้ยวไปข้างเดียวเนาะจ้าที่เห็นเมื่อกี้นี่ที่ว่ากันหัวขวนก็คือรถมันเลี้ยวได้ข้างเดียวเนาะจ้าบัดนี้เราก็เลยต้องใช้ลวดสลิง จองข้างนี้ไว้จ้าจองข้างขวาไว้เพราะว่ารถมันเลี้ยวไปแต่ข้างซ้ายเนาะจ้า รถมันค้างไปข้างซ้าย มันอยากเลี้ยวไปแต่ข้างซ้ายเราก็เลยใช้ลวดสลิงตอนนี้ใช้ลวดสลิงดึงข้างขวาไว้อยู่จ้ะนี่ลากไปเลย ไปแล้วจ้าพุ่นไปแล้วไปแล้วพุ่นจ้าพุ่นจ้าเป้าหมายคือพุ่นถนน ที่รถกำลังแล่นกำลังวิ่งอยู่นะ ไปจ้านำตามกันไปเบิ่งพี่น้องเขาจะเอาขึ้นโน่นได้บ่บัดนี้บัดที่นี่ อีกหม่องอีกจุดก็คือว่าเขาจะสามารถเอาขึ้นโน่นได้บ่บัดนี้ที่นี่ มันชันเนาะจ้ะ
ยางได้มันวะ ยางว่าเทียง ฮะมันยางว่าเทียง อาศัยแรงรถควายเอาได้ไอ้ดึงไหม เอาไปหนีไม่ได้มันลม ยังไหนละวะนี่
ปัญหาที่ต่อหน้าเรานี่ก็คือว่าตรงข้างทางตรงหน้ามันหล่มจ้ะเราก็ต้อง ทำการ เว้นไปบัดนี้หม้องยากอีกทีหนึ่งก็คือว่ารถคันนี้ได้ลากจูงเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเราจะลากเว้นตรงที่มันหล่มอยู่ตรงหน้านี้ ทางขึ้นมันอยู่ทางพี้นะคะทางขวามือพี้ กำลังถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ใช้การดึงลากกันขึ้นมาตลอดทางจ้ะ ตอนนี้นะคะรถลากก็ขึ้นมาถึงถนนได้แล้วจ้า โอน รถคัน <laughs> รถคันนั้นมันก็ กำลังตามก้นกันขึ้นมาพี่น้อง <laughs> บ่เกินความพยายามของคนเนาะจ้า จอดจอด แล้วก็จะทำการโบกรถพร้อมนะพี่น้อง การโบกรถให้เขาเจ้าพร้อม ขึ้นมาแล้วไป ถึงที่หมายปลอดภัยจ้า ขึ้นมาได้แล้ว